ฝรั่งไส้แดงหงเป่าสือนี่แม้เราจะซื้อมาแพงๆการปลูกก็ปลูกง่ายๆเหมือนกับฝรั่งชนิดอื่น ไม่ต้องอ่าทำเลิศหรูสมกับราคา ใส่ปุ๋ยอย่างดีใส่น้ำให้น้ำอย่างดีดูแลเช้าเย็น ประคบประหงมให้แร่ธาตุอะไรไม่ต้องนะครับ ทำไปปกตินะครับเหมือนกับฝรั่งทั่วๆไป นะครับ อันนี้ผมจะจะสาธิตการปลูกในกระถางให้ดู อันดับแรกผมก็จะเอาดิน นะครับเอาดินลง ลงในกระถางก่อน แล้วก็เอานี้ไปตั้ง แล้วก็เอาดินกลบ นะแค่นี้ ที่ผมบอกว่าดินดินปลูกที่ผมใช้ปลูกผมไม่ได้ผสมอะไร ไม่ต้องผสมแกบผมไม่ได้ผสม ขุยมะพร้าวผมก็ถักๆอยู่ตาม หน้าดิน ตามข้างๆขนำนี่นะครับ ที่สวนผมนี่แหละที่ในสวนนี่แหละผมก็ถากๆได้ดินเอาเศษหญ้าออกหน่อยนึง ได้ดินอะไรก็ ก็ใช้ปลูกได้เลย นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อดินถุงดินอะไรมาถ้าเราดินมีดินอยู่สำหรับถ้าหากว่าเรามีดินธรรมชาตินะครับ เอาเอาไว้ระดับไหนก็ระดับประมาณ คือ คือพูดง่ายๆว่า ไม่ต้องกลัวดินกลบตรงนี้นะครับเพราะว่าถ้าถ้าดินกลบขึ้นมาสูงนี่ ไอ้ตรงนี้จะออกรากนะครับ เพราะฝรั่งเป็นพืชที่ตอนได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่ผมก็จะพยายามเอาไว้ แค่ยังไม่ถึงระดับปากกระถางดีนะครับเมื่อผม เอาดินกลบลงหมดแล้วนี่ ต่อไปนี่ ถ้าผมอยากมีปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรผมจะเอาปุ๋ยคอกมากลบอีกทีหรือเอาหญ้าแห้งมาคลุม นะครับ เพื่อป้องกัน โดยปกติแล้วต้องเอาหญ้าแห้งคลุมไว้ กบด้านบนสุดเพื่อเพื่อป้องกัน การระเหยของน้ำนะครับให้มีความชื้นนานๆเราก็จะไม่ลดบ่อย นะครับอันนี้คือ คือที่ผมบอกว่าผมทำง่ายๆนะครับดินผมว่าดินง่ายๆไปอย่างนี้ ผมไม่ไปผสมอะไรให้มันยุ่งยากนะครับ พอเราเอาดินกลบลงไปหมดแล้วนะครับผมจะไม่ใช้วิธีกดนะครับ ผมจะใช้วิธีเกลี่ยให้ดีๆอย่างนี้ ผมจะไม่ใช้วิธีกดนะครับเผื่อมันอาจจะไปกระทบกระเทือนกับรากนะครับ ให้ก็ผมจะใช้วิธีเขย่า นะครับเขย่าเขย่าเขย่า เขย่าอย่างนี้เดี๋ยวเขาก็สนิทเองนะครับ นี่ อย่างนี้ก็โอเคแล้วเขย่านะครับใช้วิธีเขย่า เขย่ากระถาง นี่ นี่เขาก็สนิทเอง นี่ผมจะปล่อยระดับไว้แค่นี้นะครับทีนี้ผมก็จะหาเศษ หญ้ามากลบ กลบป้องกันความชื้น การป้องกันการระเหยของต้นไม้ อันนี้คือการปลูกง่ายๆของผมทีนี้ผมก็จะเอาไปไว้ในร่มที่ร่มลำไร นะครับในช่วงแรกเพราะนี่ผมเพิ่ง เพิ่งตัดออกมา แล้วก็มาเข้าถุงอบ เพิ่งเอาออกจากถุงอบมาได้สองวันนะครับดูเขาก็ ใบเขาก็เริ่ม เริ่มมี มีความเขียวชื้นขึ้นมาแล้วฟื้นตัวขึ้นมาแล้ว นะครับเพราะเขาอยู่ในถุงอบสักเจ็ดวัน